โอเคครับก็มาต่อนะครับ ก็ นี่เราก็จะมาทำให้ดูแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะทำโต๊ะ enchant ให้ดูนะครับ เราต้องมีต้นนี้ครับ มันชื่อภาษาอังกฤษว่าต้น
รู้
sugar cane นะครับ ภาษาไทยก็แปลว่า ต้นอ้อยนะครับ หรือ
ชื่อ
ต้นอ้อย แต่ชอบเรียกกันว่าต้นไผ่นะครับ ไม่เชื่อลองไปเขียนภาษาอังกฤษดูนะฮะ มันชื่อต้นอ้อยนะครับ เทียบก็พอได้ปุ๊บให้เรามาทำเป็นอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดโทษทีโทษทีครับ ก็ เราก็ต้องมีอีกอย่างนึงครับ ในการทำตรงนี้ก็ต้องมีนี่หนังวัวครับ
วัวเก็บไปแล้ว
ก่อน ไปเอาก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ ให้มันท้องเลยนะครับ เสียบนี่ก็เดี๋ยวมาสอนทีหลังโอเค นี่ก็ บ้านนี่ก็ ทำอะไรไปเยอะ มากนะครับ เติ้ล ก็เติ้ลมาเก็บพวกฟาร์มนี้ปลูกใหม่โอเค เอ้ยยังอะไร
ไม่ใส่ไปสามสอง
เอ้ย เหนือวะ ไม่ต้องส่งนี้ครับ ใช้แค่หนึ่งอันก็ได้แล้วนะครับ ก็นี่ครับวิธีทำเลยครับ ก็ให้คุณทำอย่างนี้ ก็จะได้อันนี้มาสามใบแล้วให้วางในระดับนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ หรือแถวนี้ก็ได้ ได้หมดครับ ให้มันเรียงเป็นแถวนี้ครับ ก็วางล่างนี้ครับ มันจะได้บุ๊กมานะครับหนังสือนะครับ ก็ให้เรา เออ อีกอย่างนึงครับที่สำคัญมาก ต้องมีเพชรนะครับ ถ้าไม่มีเพชรนี่ ทำโต๊ะอัพ enchant อาวุธไม่ได้ครับ นี่ต้องการแค่สองเม็ดนะครับ โอเค สองเม็ดก็ พอแล้วครับ ก็ดี เออ นี่ให้นำมาอย่างนี้ครับ หิน obsidian นำเป็น อย่างนี้ครับ โอเค นี่ครับ ก็ แล้วก็เอาหนังสือมาไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ครับ คุณก็จะได้มาแล้วครับ โต๊ะ enchant อะไรไม่รู้ครับ โอเค ว่าอะไรครับ ก็ ทีนี้ครับ ก็โต๊ะ enchant ก็เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็เออ เอา คิดก่อน โอเค ก็ เติมเอิมเอิมเอิมนี่โอเคก็คุณก็หาที่ไว้นะครับ เอาไว้อัพอาวุธนะครับของคุณ ก็มีตามระดับเวลไปเลยนะครับ แต่เวลหนึ่งถึงเวลสามสิบเท่านั้น โอเค ก็นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ปึ๊บ ก็อ่ะผมผมจะอัพดาบเนี่ยครับก็ไว้อย่างเงี้ยมันก็จะมีสุ่มตามเลขไปเรื่อย สองสามยิ่งเวลเยอะๆนะครับมันก็ยิ่งได้เอ่อ ของที่แรงๆมาดีๆนะครับ ก็วิธีเพิ่มเวลให้มันถึงสามสิบนะครับก็ ต้องทำเป็น หนังสือเป็นชั้นหนังสือมาวางไว้ล้อมรอบวางเว้นไว้บล็อกหนึ่งครับแล้วก็วางวางวางล้อมรอบมันให้ทั่วครับ มันก็ จะได้อัพเป็นเวลสามสิบได้แล้วนะครับโอเค ต่อมาก็ไปดูนี่ครับ ก็ นี่ โอเค ก็ประตูไปนรกนะครับก็สร้างไม่ใช่เรื่องง่ายเอ้ยยากเรื่องยากนะครับ ก็ผมก็หาพื้นที่ดีๆพื้นที่หนึ่ง ก็ทำนี้โอเค มุมคุณก็ไม่ต้อง นี่ครับมุมก็ไม่ต้องก็ได้นะครับตัดมุมได้เลยนะตามใจชอบ จะอะไรได้ฮะสมมติผมจะเอาไอ้นี่มา โอเค ผมจะเอาหิน mossy stone นะครับ ก็อยู่ไหนวะ นี่ฮะหินนี้โอเคมาเสียง ก็ละ แล้วแต่หินไหนก็ได้ครับแล้วแต่ชอบเอามาวางไว้มุมครับ มันไม่ต้องใช้มุมก็ได้ นะฮะ นี่ครับมุมวางไว้เลย
เป็นคนเดียว
โอเคก็
เฮ้ยสเกล
พอคุณวางมุมตรงนี้นะครับให้คุณนับขึ้นไปสี่ช่อง หนึ่งสองสามสี่ นี่ครับคุณจะเหลืออีกสี่ครับก็วางให้หมดไปเลยโอเค
โอ้ยสเกลหาตัว
นี่นะฮะก็อืม
อ่าสเกลทะเลาะกัน
เอ้ย เวนผิดครับโทษทีโทษทีโทษที ผิดเองครับ
อ๋ออ๋อโดนลูกหลงโอ้ย เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บไม่รู้มาสามตัว
ก็ ผิดก็ต่อไปนี่
อยู่ข้างบน
นี่ก็เป็นมุมนะฮะ เห็นไหมฮะ
โอ้สู้กันสู้กัน
น้องหัวผมผมเป็นผู้ชาย
นี่ ลูกน้อง
ไอ้นะฮะนี่มันติดปากมันเฉยนะฮะเออมันก็นะฮะไม่เลิกนะฮะ
ยิงมัน โอ้ยโดนลูกน้องยิง
เอ้ย
ลูกน้องต้องหาทิ้ง
นะฮะ โอเคครับก็วางไปเลย โอเคครับทำงี้ครับ
ลูกน้อง
ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ มันก็ยังไม่ไปนรกให้คุณหรอกครับนี่ครับลองเข้าไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมต้อง
ทำไป
ทำ เรียกว่า อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวก่อน ใช้มันภาษาไทย
อืม
อืมอยู่ไหนวะ ของดรอปจากซอมบี้ เอ้าหายไปไหนวะ ไอ้ที่มันทำเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้จุดอะ
ต้องใช้ที่ขุดซึ่งเวลาขุดมันจะหล่นลงมา
ก็เออไงโอเคเจอแล้วแม่งมาไว้ในนี้ได้ไงโอเคครับก็ต้องการอันนี้ครับ กลับเออแม่งไม่มีอีกโอเค เออโอเคโอเคมี ให้คุณวางงี้ นี่ครับ นี่ครับคุณจะเห็นเหล็กบนก็อันนี้ flint กับ iron มาวางไว้อย่างนี้ครับ คุณก็จะได้เป็น flint and steel steel อะไรนั่นแหละครับ ก็คือไฟแช็กเอามาไว้จุดประตูไปนรกกัน นะฮะ นะฮะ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  ยาวอ่อนแล้ว นี่ครับ ก็ให้ทำการคลิกนี่ครับไม่ใช่ครับโอเคก็คลิกตรงไหนของช่วงช่วงล่างนะครับเออเบรกหรืออะไรก็ได้นะเออคันโยกเออเรื่องนี้ครับ ข้างบนนี้ครับข้างบนก็จะไม่ได้นะครับเนี่ยนี่นี่จุดไปครับหลอดก็ลดฟรีๆนะครับก็ให้คุณเนี่ยขอบก็ไม่ได้เอ้ยขอบได้ครับโอเคจะต้องเป็นบล็อกล่างๆนี้เท่านั้นครับโอเคคุณก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ก็
ไปเลย
ทำแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปอื่นก็ ไปตะลุยนรกกันนะครับโอเค ก็ขอจบเพียง เท่านี้นะฮะ นะฮะนะฮะ นะฮะ โอ้เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่กล่องนี้
เฮ้ยไกลออกแล้วไกล
ไม่ใช่ไก่ปัญญาอ่อนน้องไอ้คนนี้มันบ้านิดหนึ่งนะ
มั่ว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 
มันปัญญาอ่อนมากนะ
บอลนั่นแหละ
ต้อง
พูดเองมันเองนะเวลาของ
เอ้ยอ้าวเฮ้ย กำ กำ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 
เฮ้ยทำไมมันมันทำไมถึงพูดถึงน้องมันไม่ได้มา
แรกครับโอเค นิสัยก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย
แล้วกดมันก็ให้เรา
โอเคมียาละบาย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 